ตะวันค่ำลงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีท่านที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปพิเศษที่บ่าวบุญหลายนะครับก็ได้มาออกกำลังกายนะครับที่เกาะกลางน้ำนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษครับ หลังจากที่วันที่ ยี่สิบหก ครับก็ได้มาร่วมการแข่งขันนะครับ อ่าศรีสะเกษไนท์รันนะครับก็ผ่านพ้นไป เลยมาบอกข่าวดีครับหลังจากนะครับที่ร่วมงานแลนเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทางโคกอีโดยสตูดิโอครับเพิ่นมาแล้วนะฮะสำหรับงานเพลงใหม่ล่าสุดมื้ออื่นสิเปิดโตนะครับ เก้าโมงเช้า สิบเก้านาที สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับพี่น้องติดตามเด้อนะครับ งานกลอนลำใหม่ล่าสุดครับชื่องานกลอนลำว่าน้ำตาบักผู้ฮ้ายนะครับ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปแล่นออกกำลังกายกันก่อนครับ จะได้อ่าแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ มีโอกาสก็ได้ฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังกันนะครับสำหรับมื้อนี้ช่วงนี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ